สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นำคลิปวิดีโอจากวัดไทยพุทธคยา มาฟังการสวดมนต์ของพระพุทธเจ้านะกันนะคะ ในวันพระที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พระอาจารย์พระคุณเจ้าที่วัดไทยพุทธคยาได้นำการสวดมนต์
ปนาเพขเวโตกนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจัง
ที่วัด
เมวะอริโยอาทังคิโกมาโคสยเททังสัม เทติสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ เทวาสัตตมนุสาเวสงสุทาสานเทวานังสัตตังสุตวาสุทาสีเทวสัตตมนุสาเวสงสุทาสีเทวา นังสุตวาอากเนตกาเทวสัตตมนุส เอตัมภควตาภาราณ
ค่ะ ในสถานการณ์ที่ประเทศอินเดียตอนนี้ก็โควิดก็ระบาดหนักมาก พระคุณเจ้าเลยต้องสวดกันบนดาดฟ้าของที่วัดนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากพยันตรายใดๆนะคะ ขอพระรุณบารมีจาก องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าคุ้มครองทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ